สวัสดีจ้าพี่น้อง ไม้หลายๆหายไปใส่เบิด บ่ต้องถามหรอกค่ะพี่น้อง เราก็ขายไปเรื่อยนะคะ มะขามนะคะกำลังปลูก กำลังแตกค่ะพี่น้องนะ นี่นะ กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ คลิปนี้จะพาเดินดูไม้ในสวนก่อนเนาะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ สองต้นนะคะ ต้นนี้ด้วยนะคะ ไม้ติดแล้วนะคะ เราจะมาบอกราคานะคะ เราจะมา รีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ไปเบิ้งไม้กันนะ เบิ้งไม้ในสวนกันค่ะพี่น้อง ไม้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ นี่มะขามเขาสิจบแล้วพี่น้อง <laughs> เพื่อนว่าไม่จบบ่เป็นดอกค่ะพี่น้อง จบไม่เป็นนะคะ <laughs> แต่ว่าเขาสิ นี่ เห็นบ่ ถ้ามันยาวออกมานี่ มันเริ่มยาวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราก็พอแล้วนะ นี่นะ อีกจักน้อยเขาก็สิได้ขายแล้ว <laughs> มะขามชุดนี้นะคะนะ โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดไม่เอาวะ ใครมาทำอะไรของฉันเนี่ย ผู้ใดมายางหะ อันนี้ต้นมะขามนะคะ รอ นี่ ต้นนี้ก็รอเหมือนกัน ต้นนั้นก็รอ กิ่งเริ่มยาวแล้วนะ มะขามนะคะ พวกนี้เขายกไว้ค่ะพี่น้อง เรายกไว้นะคะ อันนี้ก็ไม้เครือไม้เถานะคะ รอกิ่ง รอหนึ่งกิ่งค่ะพี่น้อง ไม้เถาไม้เครือ เขาเขาจำไม่ได้ว่าต้นนี้อย่าง <laughs> เอื้นซื้อบ่ได้ เอื้นซื้อบ่ถือค่ะพี่น้องเนาะ ไม่รู้จักว่าต้นอะไร ต้นหน้าแมวหรือต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่นะ มันเป็นขนนะคะ ใบของมันจะเป็นขน วัวเถลิงก็ไม่ใช่นะคะ ใครที่บอกว่าวัวเถลิงไม่ใช่นะคะ นี่ เราเข้าไปดูแล้วมันไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะคะ ไม้เถาไม้เครือไม้ที่อยู่ในป่านะ แม่ค้าคือเฮ็ดได้ไปทั่วทีปทั่วแดนแถววัดว่า <laughs> เฮ็ดทรงพุ่มไว้ค่ะพี่น้องเนาะ ขึ้นทรงพุ่มไว้เนาะนี่นะ นี่ ไม้โครงสร้างเราก็ขึ้นโค้งไว้นะคะ เป็นพุ่ม ตัดเป็นพุ่มนะคะ เนี่ย เขาก็ตัดเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปต่อกะบ่โดนค่ะเนาะ เลี้ยงกิ่งไว้ เลี้ยงกิ่งไปนะคะ ไม่พวกนี้มัน เร็วอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ ที่จริงถ้าเขาแต่งมันแต่โดนๆมันก็จิ ได้ทรงแต่โดนหรอกค่ะพี่น้อง ไม้ต้นนี้มันอยู่กับเราเป็นปีแล้วนะคะเนี่ยจะเป็นปีแล้วนะ เนี่ยเราเพิ่งมาขึ้นทรงเขาเนาะ นี่นะคะ เพิ่งมาเฮ็ดเพิ่งมาดัดมาแปลงค่ะพี่น้องเนาะ บางคนก็ทักถามอยู่ นะมีคนทักถามเรื่อยอยู่นะคะ ว่าต้นอะไร แต่เราไม่รู้ว่าต้นอะไร <laughs> เนาะ ลิ้นไม่เกียจริงอยู่ค่ะพี่น้องบางอย่างเราก็ไม่รู้จักนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้จัก เราเห็นมันแปลกเราก็เอามาเลี้ยงเอามาเล่นนะคะ นี่ มันทำได้มันดัดได้นะคะ นี่เห็นปะ เอามาขึ้นทรงแล้วมันก็สวยนะคะ อันนี้ตะโกค่ะ ต้นมั่งคั่งเขาก็หลายคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องก็เบิ่ง ตัดแต่งน้ำก็สิบ่ทันนะคะ ตะโกหนูก็เยอะนะคะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ส่งไปสนีบ่ได้มะขามใหญ่ก็มีนะคะ นี่มะขามใหญ่ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำนะคะไม่ได้ตั้งใจตัดนะ <laughs> แต่ตัดถ้าแต่งเขาก็สิเล็มตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะคะเนาะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดเขาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่นะอันนี้ เล็มให้ดูให้มันเป็นพุ่ม นี่เนาะ ไม่เขาได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่มันจะมาข้างกันค่ะพี่น้อง ถ้าเขาตัดบางทีเราเขาขึ้นไปตัดข้างบนมันก็จะมาข้างกันเขาก็ต้องมาไล่ บ่แล้วค่ะ นี่บ่แล้วหรอกนะคะ นี่นะ เห็นบ่ ตัดตัดแล้วทรงเป็นทรงคือ นี่นะคะทำขายนะคะทำขายค่ะ ทำขายนะคะเลี้ยงขายขายทุกต้นค่ะเนาะ ขายทุกต้นเลยนะคะ ต้นไหนเราไม่บอกราคาก็ทักมาถามได้นะคะ ผู้ลงคนทักมาถามแล้วก็บักกล้าได้ค่ะเนาะเพราะต้นน้อยๆเขารอแค่แรก ทรงคือ <laughs> นี่นะ มะขามใหญ่นะคะ นี่ ใหญ่คักอีหลีค่ะพี่น้อง เนาะ ดู ถืกฝนค่ะพี่น้องไม่ถืกฝนเนาะ ไม้ถืกฝนมันก็จะเขียวต่อยอดนะคะ ตะโกหนูใบกลมนะคะตะโกหนูเสียบยอดนะคะ ไม้เสียบยอดนี่ใบแท้เขาค่ะพี่น้องเขาตัดออก ตัดออกนี่ใบแท้เขานะคะนะ ใบกลมค่ะหงิกนะคะ ใบกลม แมงกินค่ะเห็นบ่ฝนตกก็จะมีแมงเนี่ยเนาะ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เบื้องต้นนี้ดูป่ะพี่น้องเฮ็ดอ้วรั่วอยู่ ปื๊ดเจ้าสีงามยังก็ดอกกระเดียแท้ เบื้องใบเขาออกท้องเด้อค่ะเด้อ เห็นปะใบออกสีทองนะคะสองต้นนี้ใบออกทองทั้งสองต้นนะคะ นี่นะ เนี่ยต้นแท้เขาจะออกใบทองค่ะพี่น้องเนาะ แห้งอยู่แดดแห้งสีออกสีคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ อยู่แดดมันก็จะออกสี ไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่นะ ตะโกถ้าใบเขาสมบูรณ์ใบเขาจะ ใสนะคะ นี่นะ ใบจะสดใสไม่หมุนไม่หมองนะคะ ดูคลิปกันยาวๆนะคะคลิปนี้นะ เบิ่งไม้ในสวนค่ะเนาะ นี่ตัดไปด้วยดูไปด้วยแต่งไปด้วยโอ้ย เฮ้ย ตัวทากพี่น้อง ไม่มีเลย ข้าตกใจ นึกว่าอะไร ว่าไม่มีอย่างเนาะโอ้ เฮ้ยบ่เฮ็ดแล้วเสียย่างไปไกลๆก็ <laughs> มันก็ตกใจนะพ่อพี่น้อง นี่นะ นี่ตะโกงอนะคะนี่ นี่ตะโกงอธรรมชาตินะคะ ไม้ต้นนี้สีเขาแปลกๆค่ะพี่น้องเบิ่งใบเขา สีแปลกก็มูค่ะพี่น้องนี่ จะออกทองก็ไม่ออกนะคะจะออกเผือกก็ไม่ออกนะคะ <laughs> จะออกเขียวก็ไม่ออกนะคะแล้วมันออกสีอย่างเนี้ยพี่น้องเจ้าว่า สีใหม่ๆน้ำตาลสีน้ำตาลนั่นนะ เออไม้ต้นนี้ก็แปลกเนาะ นี่เนาะค่ะ คันว่ามันอยู่แดดมันกับบ่แม่นนะพี่น้อง เนาะ คันว่ามันอยู่แดดค่ะมันกับบ่แม่นต้นอื่นเขาก็อยู่แดดคือกันแต่สีเขาบ่คือมัน สีเขาบ่คือเพิ่นเนาะค่ะ ทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รักแล้วมันก็จะอยู่นานนะคะ ได้ขายบ่ได้ขายเขาก็เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ได้ขายบ่อยู่สวนน่ะก็สิถามเขาติผู้ลงทุนก็ได้ อืมได้ขายจักน้อยบ่ใหม่นะ ช่วงนี้ก็ยากอยู่ค่ะพี่น้องเนาะไม่มีใครมานะคะ สั่งออนไลน์เราก็ไม่มีปัญญาส่งนะคะต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่เขาบ่มีปัญญาส่งค่ะพี่น้อง เราก็ ส่งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เนาะ พอได้กินพอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้กินนะคะเงินหนึ่งร้อยบาทเราก็อยู่ได้บ้านเรา <laughs> ไม่ค่าขี้โม่ ไม่ค่าขี้โม่ อันนี้ก็ตะโกหนูต้นจริงนะคะเบื้องนี่ เบื้องยอดนี่พี่น้อง นี่กายพันธุ์นะคะนี่กายพันธุ์ หนูกายพันธุ์หนูแปลกนี่ ตะโกหนูต้นแท้อย่างว่าใบงี้แต่พี่น้องเบิ้งเบิ้งมันกลายพันธุ์นี่แบบ เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะเราจะเอาไว้อย่างนี้นะคะ <laughs> เพราะมันถือว่าเป็นไม้แปลกนะ ถ้าแม่นเขาเสียบยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาตะโกนี่มาเสียบยอดตะโกหนู <laughs> เบาไปเรื่อยเนาะ ไปพี่น้องย่างเบิ้งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อืม อันมูนี่ก็ เริ่มสิเฮ็ดบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องเนาะ แต่ฝนตกใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็มะขามนะคะ เห็นบ่ แห้งตัดกับแห้งแตกแห้งโป่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เล็มๆไปเรื่อยๆนะคะใบแก่เราก็เล็มทิ้งนะคะถ้ากิ่งมันเยอะเกินเราก็ตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้ากิ่งมันเยอะเกิน ไม้บางอย่างมันอาจจะทิ้งกิ่งนะคะ นี่นะ เริ่มได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้อง อากาศบ่แดดร้อนอบอ้าวค่ะพี่น้องเนาะ ร้อนอบอ้าวนะคะอากาศ ฝนจะตก ประมาณนั้น คันแดดกระแดดฮ้อนแดดแห้งค่ะพี่น้องเนาะหนานี่เนาะ เฮ็ดหยังกะจมเฮ็ดหยังกะว่าไปเบิด <laughs> แดดกะจมเนาะ <laughs> หนาวก็บ่นร้อนก็บ่นพี่น้อง คนเฮานี่มันบ่พอดีเนาะ แม่ค้ามักหนาวหลายกว่าค่ะแต่ว่าถ้าหนาวมันก็ ไม่มันก็บ่เจริญเติบโตคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ตะโกนะคะเนี่ยมันสอดพอออกมาจากรากเขาเห็นบ่ นี่ นี่ จะขายอยู่นะคะเดี๋ยวรอให้มันได้พุ่มก่อนนะคะเราจะขายเบิดละพี่น้อง เขาสิขายเบิดสุต้นสุตอละนี่ส่วนเขาบอกไว้หรอ ช่วงนี้ก็จะงานเยอะหน่อยนะคะไม้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวขายนะคะรีวิวก็รีวิวไม้ใหม่นะคะ นี่ พอดีกันล่ะค่ะพี่น้องเนาะเอาไม้ไม้มาแต่ไม่พวกนี้เขาก็ค่อยตัดค่อยแต่งให้มันเป็นทรงสะก้อนเขาก็จังค่อยสิขายให้มูเจ้านะคะเนาะ จังค่อยสินำเสนอขายช่วงที่ งานมันบ่บ่หลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะให้มันขึ้นทรงให้มันงามแล้วสะก้อนเนาะค่ะ ผู้ลางคนคันบ่เห็นทรงก็บ่ซื้อเด้พี่น้อง เนาะ บ่เห็นทรงเนาะค่ะ เฮ็ดบ่เป็นบ่เห็นทรงแต่ว่ามักต้นมักตอเขาก็จังค่อยซื้อได้ตอนที่เขาเอามาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ เอามาใหม่ผู้ลางคนเขาก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะพี่น้องแต่เฮาขึ้นทรง ไว้ให้แล้วค่ะคือจังว่าเบิ่งทรงง่ายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดก็ง่ายจ้ะล่ะเห็นทรงเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาได้เด้อค่ะเด้อต้นนี้เด้อเดี๋ยวเขาจะมาค่อยเล็มอีก มะขามพวกนี้ รออีกหน่อยนะคะ รออีกหน่อยกรรไกรบ่คมค่ะพี่น้องหนีบ ไม่ต้องกรรไกรคมๆเด้อค่ะเด้อหนีบไปเด้อ ไม่มันยังค่อยสิแตกดีเนาะค่ะ ไม่จังค่อยสิบ่ซ้ำเนาะค่ะเนาะ แม่ค้าก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะพี่น้องจับอันใดเฮ็ดได้ก็เอาอันนั้นแหละค่ะพี่น้องเนาะ อันใดมันใกล้มือก็เอาอันนั้นค่ะพี่น้องเนาะ นี่ต้นนี้ก็พอขายแล้วนะคะ นี่พร้อมขายนะคะ นี่นะ กิ่งขึ้นกิ่งขึ้นนะคะซากสวยเอ็นนะคะ ต้นเอ็นนะคะ เอ็นทรงกระบอกปืนได้แล้วค่ะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็พร้อมขายนะคะ นี่นะ พร้อมขายหมากเล็กหมากน้อยนะคะ นี่นี่นี่เบิ้งซากงามค่ะพี่น้องไม่ต้นนี้เนาะซากงาม ตะโกนี้ก็พร้อมขายนะคะ แต่ว่า ส่งยากค่ะพี่น้องเนาะหนักค่ะพี่น้องถ้าส่งเขาก็สิ นี่นะ ถ้าส่งเราก็จะห่อตุ้มส่งนะคะ ต้นนี้ยังนะคะต้นนี้ยังไม่ขายนะคะ นี่นะ ต้นนี้ยังพันขายค่ะพี่น้อง ถ้าได้ขึ้นทรงแล้วก็ต้องรอค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็ขายอยู่แต่ว่ามารับเองนะคะแพ็คส่งยากนะคะไม้ใบเยอะนะคะ ถ้าแพ็คต้องตีลังค่ะพี่น้องถ้าตีลังเขามีคนตีให้ค่ะเนาะ นี่ก็ตะโกหนูนะคะ เบิ้งตะโกหนูที่เขาขึ้นทรงให้เบิ้งค่ะพี่น้องนั่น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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งตาย่างเบิ้ง นี่นะคะที่เรา ทำคลิป นี่ ที่เราทำคลิปนี่ดัดให้ดูนะคะนี่นะนี่นี่เบิ้งเขาต่อยอดค่ะพี่น้องโอ้ นี่นะคะขึ้นทรงไว้นะคะนี่ เบิ้งเขาต่อยอดค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ตะโกหนูต้นจริงนะคะเนี่ยต้นจริงกิ่งตอนนะคะ นี่นะ นี่นะ น้ำต้นที่เขาก็จะเลี้ยมใบออกคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปเสียดายนะคะบางคนบอกว่าอย่าเล็มออกนะคะ อย่าออกอย่าออกนะคะเสียเอาไปเฮ็ด พันธุ์ว่าสันว่า อันพี่น้อง ไม้อายุมันยังไม่ถึงถ้าพวกเจ้าจะเอาไปทำพันธุ์มันทำไม่ได้นะคะ อายุมันยังไม่ถึงนะคะบางคนบอกว่า ตะโกหนู ต้นจริงกิ่งตอน เอาไปเสียบยอดเอาไปต่อยอดได้ทำได้นะคะแต่ว่ามันไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้ยบอกให้มูเจ้าฟังพร้อม อธิบายฟังพร้อมอันนี้ก็ นี่ ใบทองนะคะเนี่ยใบทอง ใบทองนะคะนี่ขนาดบ่ถูกแดดเด้ค่ะพี่น้องนะ อันนี้ไม่ถูกแดดนะคะไม้อายุเยอะแล้วนะคะต้นนี้นะ อยู่ที่สวนนี้ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ นี่ ไม้จัดโปก็ยังเหลืออยู่นะคะถึงสิ้นเดือนนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นข่อยนะคะไม้ใหญ่นะคะ ไม้ใหญ่ต้นข่อย ข่อยนะคะข่อยก็จะมีแต่ข่อยทรงพุ่มนะคะ ไม่มีทำเป็นทรง Bonsai นะคะมีแต่ทรงพุ่มนะคะ นี่ ขายไปก็เอามาใส่ไม้คือเก่าแหละค่ะพี่น้องกำลังแตกกำลังโป่งนะคะเนาะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะโดนเติบโดนเติบเนาะ พายางเมืองใหม่ก็สิโดนธรรมดาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้บ่ได้ใส่กันสั่นเด้อค่ะเด้อ ใส่กันสั่นบ่ได้มันร้อนมันกระตัดนะคะ ถ่ายคลิปบ่ได้ค่ะพี่น้องเนาะ อาจจะวินหัวเนี่ย อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ อดทนเบิ่งให้แน่พี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ <laughs> เอา แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ